พี่น้อง มาตัดเสื้อ มาเจอมะปรางต้นนี้ดกมากพี่น้องเอ้ยหน่วยเป็นจุ่มๆอยู่โอ้ยย้อนแสงทั้งนี้ ดกมากดกมากพี่น้อง ฮอดหน่วยเป็นพวงเป็นพวงใช่ไหม เป็นสุ่มๆสุ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่เทิง เต็มที่เต็มแดนเด้อจ้ะ หุ่น ออดอยู่หุ่น อากสาก จังไหนเนาะ เขาไปไทยพี่น้องได้เห็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ มาดู ดกจนว่า ต้นกับพื้นดินเพิ่นเด้อค่ะนี่ มีหน่วยเพิ่นมีพื้นดินอยู่นี่จ้ะ ดกคักดกแน่ ดกไม่มีคำบรรยายพี่น้องเอ๋ย มะปราง เดี๋ยวตรง เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่าเปรี้ยวๆหวานๆถ้ามันสุกคักๆมันก็จะหวานหลายกว่าเปรี้ยวเพิ่นว่า เดี๋ยว หาลูกซิมมึงก่อน นี่เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะชิมให้ดูเปรี้ยวหรือหวาน อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องรสชาติแบบนี้คือแบบว่า เพิ่นบ่เปรี้ยวแห้งเนาะจ้ะ บ่เปรี้ยวแห้งแต่ก็ว่าหมายถึงว่า บ่ถึงกับหวานนะคะพี่น้อง คือแบบว่า เปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยว รสชาติแบบนี้อร่อยคนมักกินสม แน่กะสิ รู้ว่าเพิ่นอร่อยจ้ะ แน่พี่น้อง พวงย่อยยำยะ เดี๋ยวต้นหวานที่เคยไปทายทุกปียังบ่ทันได้ไปทายจ้ะเพิ่นสุกบ่ทันหลายเนาะอันนั้นที่หวานโดยเฉพาะอ่ะ อันนี้เรียกมะปราง อันนั้นเรียกมะปรางหวาน บางทีละพี่น้องโอ้ คักขนาด เป็นย่อยย่อยยำยางอยู่เด้จ้ะพี่น้อง ดกดกดกคัก บูหัวเขามาทายให้พี่น้องได้เมืองได้จะจะเห็นอยากให้เห็นความดกของเพิ่นอยู่ทั้งในเพิ่นกระดกอยู่ค่ะนั้นบ้านเพิ่น ฮะ ก็เลยเห็นตรงนี้มันย้อนลงมาเนาะจ้ะ ก็เลยบุเขามาถ่ายให้พี่น้องเมืองมึงเนี่ย โพดโพโทสังกา ความดกของหล่อน ความดกความดก นี่ มันเป็นงาเดียวเด้อจ้ะพี่ หน่วยหน่วยยำยางอยู่พี่จ้ะพี่น้องเอ้ย ป๊อด เพิ่นเป็นดกนะนะปกติแล้วมะปรางที่ว่าออกรสเปรี้ยวเนี่ยนี่เพิ่นจะลูกใหญ่สงสัยต้นนี่เพิ่นเป็นหลายปีเลยเด้อจ้ะ ก็เลยลูกแล้วทั้งเพิ่นเป็นดกน้ำจากก็เลย ลูกบ่อยากใหญ่ปานไหนเนาะค่ะ อืม พาพี่น้องมาชม มะปรางโอ้ย สวยมากดูสิคะ ลูก เป็นพัวเป็นพ่วงอยู่จ้ะ เพิ่นเป็นพ่วงเพิ่นดกแห้งนะจ้ะ เป็นพ่วงโอ้ ว่าแม่นไข่ไก่อยู่เทิงเด้อจ้ะ เหลืองละออสวยมาก มึงติล่ะ โอ้ยพี่น้องคอยอ่อนซ่อน ว่อนใจ เคยซื้อมาปลูกหลายเทื่อได้จ้ะเพิ่นบ่ติด เพิ่นตายเนาะ ก็เลยบ่ได้มีต้นน้ำเพิ่น คือกะทิกะทิ เอาเบอร์โทรแม่ไว้ให้ด้วยเผื่อเสร็จให้เพิ่นโทรไปบอก พาลูกมาตัดเสือก็เลยมาพอมาพอต้นนั่นนี่ ก็เลยถ่ายพี่น้องเมืองโอ้ยออนซ่อนเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ออนซอนไม่รู้จะออนซอนยังไงแล้ว เพิ่นดกเพิ่นแห้งเนาะค่ะมันตี้ล่ะ ดกเกินคำบรรยาย ป๊อด โอ้ยพูดนะ พี่น้องเอ๋ย ไปไป เดี๋ยวออกไปถ่ายข้างนอกอีกก่อนจ้ะ อุ้ยอยู่เทิงต้นกระดกคักดกแน่ พี่น้องย้อนแสงอาจสิบ่เห็นเลยจ้ะ เดี๋ยวก็ออกไปถ่ายข้างนอกอีกก่อนก่อนจะจบคลิป เออ กี่บาทตัวละกี่บาท ตัวละสามร้อย เออเปล่าไปเฮ็ดงาน งานก็หลายหลาย งานบ่แล้วก็บ่ได้มาได้นี่มากินข้าวเที่ยงบ่ายโมง
โอ้มันกินเขาเนี่ย
แม่น
เบิ่งหน่วยมันเดะล่ะมันยังบ่เข็มคักจังว่ามันบ่ยังมันยังสมอยู่
เพิ่น
ปกติคันสมโอ้คันสุกคักๆนี่มันจะแซ่บเลยแหละ
เออนี่มันออกแบบว่าหวาน หวานหวานหลายกว่าเปรี้ยวนะ
แม่
พี่น้องต้นนี้
จริงๆมันเป็นต้นส้มนั่นล่ะนี่
เออ
แต่ว่ามันก็จะออกหวานอมเปรี้ยวนั่นแหละ
เพิ่นเป็นดกเป็นพ่วงเพิ่นก็เลยเป็นหน่วยบ่ใหญ่เนาะ
แม่นปีแล้วนี่เป็นบ่หลายแต่เป็นหน่วยใหญ่เด้บัดนี้
หน่วยใหญ่เออ ข่อยหามาปลูกอยู่ว่าพวกมะยงชิดหมู่นั่นเนาะ ข่อยอยากเห็นหน่วยมัน มันงามนะสีสมๆถ่ายออกมาแล้วมันงาม นี่คือต้นของเพิ่นจ้ะพี่น้องเอ้ย สะอ่อนน้ำข้าเจ้าปลูกใดดกใดดกดี ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะพามาชิม มะปราง กึ่งเปรี้ยวกึ่งหวานพี่น้องคอยกินมึงแล้วนี่จ้ะ นี่ หวานมาก หวานอมเปรี้ยวเนาะ เพิ่นว่ามันต้อง สุกจัดกว่านี้แล้วมันจะออกหวานแห้งเพิ่นว่าหวานหลายกว่าเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าซ้ำนี่กำลังแสบได้จ้ะผู้มากินสมเนาะจ้ะ อร่อยจ้ะพอกันไหมคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้จ้าสวัสดีจ้า